เนื่องจากฌานนี้จะเป็น งานหลักของพระภิกษุที่บวชเข้าไปในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องสั่งให้ภิกษุทั้งหลายไปทำฌาน นะเวลาเทศจบพระองค์จะสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โน่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอจงไปเพ่งฌาน ฌานจะมีสองแบบก็คือ อารัมมณูปนิชฌาน ฌานที่ไปเพ่งอารมณ์ หรือว่าไปนึกถึงอารมณ์เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ ทำสมถภาวนา แล้วก็ลักขณูปนิชฌาน เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็ให้หัดแยกแยะรูปนามขันธ์ห้า ให้เห็นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตน เห็นสภาวะต่างๆตามเป็นจริง อันนี้ลักขณูปนิชฌาน ทำฌาน ทีนี้ถ้าเราทำกรรมฐานอยู่ ชื่อว่าอยู่ไม่ห่างฌาน อันนี้ภาษาบาลีท่านเรียกว่า อริตตฌานโน คำนี้จะมีบ่อยๆในพระไตรปิฎกนะ ก็คือพระพุทธเจ้าจะสอนให้อยู่ไม่ห่างฌาน ก็คือ ต้องทำกรรมฐานอยู่เสมอ แล้วก็ชื่อว่าทำตามคำสอน สัตถุศาสนกโร โอวาทปฏิกโร ปฏิบัติตรงตามโอวาทของพระศาสดา